สวัสดีครับ เลิกจากกองถ่ายแล้วนะครับผม ขณะนี้เวลา สี่โมงแลงนะครับผม เลิกจากกองถ่ายมาหาตลาด <coughs> มาเดินตลาดสด หาซื้อของไปกินในห้องครับ
ทางนี้บอก
เมียนท่านนี่แหละลูกอืม
สวัสดีค่ะ
ซื้อผลไม้ซื้อนั่นนี่ไปกินนะครับ
ตอนนี้เขาก็เลิกกองแล้วนะคะ เลิกกองหาโมงแลง
ห้าโมงกว่าตอนนี้
ก็จะประมาณนี้
อ๋อ
ค่ะถ้าพ่อได้ยินเสียงเพลงพ่อก็ stop เอาได้
สั่งของสั่งแกร็บสั่งเซเว่นมากินแล้วบ่อยู่ท้อง <laughs> มาเดินตลาดนะครับ นู่นกับเขาทางนั้นลูก ทางนู้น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  เดิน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  เฮ้ยกินบ้างเนาะ ว่ากินปิ้งไก่แล้วเด้มื้อนี้เอาแนวใหม่มื้อนี้ ดอกไม้สวย
ยัง ยังนี่จ้ะ ยังกินเนี่ย
อืม
ไปเบิ่งก่อนปะ
เอาเดินก่อนเดินก่อน
บักม่วง
อืม
แพงบ่ซื่นแหมแพงโค้งสุดท้าย
เอาที่ละเออ
สังคมไม่พกเงิน
อ่า เอาบักส้มไปกินครับ นี่น้ำน้ำปลาหวานกุ้งนั่นนี่ยังลูกน้ำพริกยังเอากินกับพี่ซะบ่
กะปิ
นี่น้อยเย็นๆลูกกินบ่เย็นๆ
ของหุ่นมันบ่
อืมสองอัน ใบเตยอันหนึ่งก็ได้ อืม
บ่แพ้ว่ากินกะทิมันแซ่บ
มา อืม
กินข้าวกับอันนี้บ่หรือว่ากิน
กินของยังสิลูก เอาซื้อถ้วยโฟมมานำจักหน่อย
อันนี้อะไรคะ
นี่แกงเนื้อลูก พะแนง ลายอย่างเดียวเหรอคะลูกเอาอะไรอีก
พ่อกินยัง
<laughs> จากว่า
อันนี้อะไรคะ อันนี้แกงคั่วเนื้อลูก
อ๋อ
สองอย่างเหรอคะลูกหนึ่งร้อยบาทจ้ะ รับอะไรคะพระเอกเลือกเลยลูก
ฮัลโหล
มีพะโล้
ฮัลโหลค่ะ
หนึ่งค่ะ
อันนี้อะไรคะ
เขียวหวานปลากาย กายจ้า
ฮัลโหลกับหยังพ่อ
<laughs>
พะแนงหมูลูก แกงเนื้อ
พะแนงก็ได้ค่ะ
เอาคะแนนอ่ะเออ
ค่ะลูก ร้อยหนึ่งค่ะ
เขาล่ะเขาจะไปซื้อของที่ไหน
มีก็มีข้าวสองถุงก็ได้
เลือกเลยครับผม
มีข้าวขายไหมคะ
ข้าวมีลูกถุงละห้าบาทเอากี่ถุงลูก
อา
ถุงใหญ่นะ
ถุงใหญ่ไหมคะให้ลูกค้าดูก่อน
นั่นแหละข้าวสวยสองถุง
ได้ก่อนหนึ่ง พอแล้วกัน
เอาบอก
ข้าวเหนียวก็จะข้าวสวยเหรอ
เอาหุง
เอากี่ถุงลูกข้าวสวยลูก
<laughs>
จ้ากัน
ถุงละห้าบาทสองถุงสามถุง
สองค่ะ
สองนั่นแหละเอาสองนั่นแหละ
โอเค อย่างเดียวเหรอคะ ห้าสิบบาทครับ รับอะไรดีจ้าดูก่อนได้จ้า
อย่างเดียวพอแล้ว
เอากระบวยขึ้นหน่อยกระบวยด่าง ร้อยสิบบาท
<coughs> ครับ
เนี่ยค่ะ
ได้
ขอบคุณค่ะ
พอแล้วหาผลไม้หาผลไม้ ผลไม้
ซื้อกับเขาวอยู่น้ำตลาดจังซี่เห็นบ่ ยังบ่ได้เครื่องแก๊บเดะที่ให้ฟังอ่ะ
โอ
อิหยังนี่
้ แพงกะด้อแก๊บ
เย้
นี่ขนมเบื้องน้อยลูก ของแจกน้อย
พ่อกินบ่แพงบ่กินพ่อบ่
นั่นๆๆๆใส่ข้าวโพดนี่
เอาอันหนึ่งค่ะ อันหนึ่งค่ะ
สองชิ้นก็ได้ครับ
สองค่ะ
เป็นยี่สิบบาทจ้า
เออ ถังแตกนะครับถังแตกเล็ก เอามาหยิบมาลูกหยิบมาหยิบมาหยิบมา หือไหน หาผลไม้ให้ครับบัดนี้ แนวได้แนวกินพอแล้วหาผลไม้ครับบัดนี้ บ่ได้ไปนั่งกินในห้อง ซ้ำได้นอน
ของแปลกของพี่ไม่รู้
บ่เอาหมูที่เป็นนี่มันแพง หมูที่เป็นโลแหมง่ายๆดีหมูกินกระจ๊อกกระแจ๊กไปเถอะ
เป็นโรคพ่อต้องปาดเอาเองเด้
เออบักส้มก็ได้คือกัน
ค่ะตอนนี้ก็มาซื้อข้าวโพดกับมาล่านะ พ่อท่าหน้าปก เอาองศาดีๆ
หือ
องศาดีๆ องศาสวยๆอ่ะ
หนึ่งเดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม เอาได้แล้วไปนี่ เดี๋ยวข้าวโพดก่อน อ่า นี่ ได้ข้าวโพดหวานนะครับ กลับห้องกันครับบัดนี้ครับ กลับห้องอาบน้ำร้อนซะเหลือเกิน เข้ามาในตลาดอู้ยอย่างร้อนเลย ว้า บรรยา บรรยากาศเหมือนฝนจะตกเนาะ
บอมันมันแบบแออัดมันเลยห่อน ตลาด
อันนี้ตล
รู้จักชื่อตลาด
ตลาดอิหยังบ่บ่รู้คือกัน ไปครับไปครับ คนน้อยย่างไวคัก
พรุ่งนี้มีคิวถ่าย
ย่างบ่ทัน
พรุ่งนี้มีคิวถ่ายตอนเที่ยงนะคะ เที่ยง แล้วก็ ก็เป็นฉากใหญ่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้าย ที่ปิดกล้องแบบปิดกล้องจริงๆ
อืม
จะจบแล้วเราก็เตรียมฉายเลยยี่สิบแปดสิงหาคม มื้อนี้ได้มีได้มีโอกาสไปนั่งเบิ่งผู้กำกับเพิ่นเพิ่นแบบ เพิ่นสั่งงานเพิ่นนั่นเพิ่นนี่เนาะ
เออ
หลอนมากน่ากลัวมาก
มื้อนี้เห็นฉากหยังแหน่มื้อนี้ที่อีหล่าเห็น
ฉากที่แบบไม่ไม่คิดว่ามันจะมี
มีฉาก มีฉากผีบ่มื้อนี้
ไม่บอกค่ะต้องติดตาม
บ่ ว้าย
แต่ว่าเดี๋ยวจะบอกว่า เป็นตะเบิงแฮงเป็นตะเบิงกว่าทุกเรื่องที่หนูเคยเบิงมาใน
นั่น
ภาพยนตร์
นั่น พ่อแม่รอลุ้นนะครับ
ครบแล้วที่ยัง ไปพ่อสตาร์ทรถเหรอ ร้อนมาก ฝากติดตามนะคะยี่สิบแปดสิงหาคมนี้อู้ยหนูจะว่าหนูสิหายเนาะเป็นเป็นตะเบิงแฮงไหมค่ะมีอะไรที่แบบ ที่ไม่ไม่คิดว่าจะมีแต่ว่าก็มี โอเคค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ